เป็นแบบ
สวัสดีครับ อยู่กับช่องหมูแพมพาเพลิน Channel ครับผม
และหลังจากนั้นเราก็จะใช้ทวนค่ะเป็นภาชนะ
ต่อจากคลิปเมื่อกี้เลยครับผม เมื่อกี้วิ่งบุรีเตรียมก็เลยจัดการลบข้อมูลเก่าๆออกนะครับสามารถมาซื้อได้ต่ออีก
แบบโบราณนะคะนำไปตั้งไว้ตรงกลาง สองหม้อหรือหม้อสูง
ตอนนี้ผมอยู่จังหวัดอยุธยานะครับผม
แล้วก็เต๋าไฟเครื่องเหล่านั้น
อำเภอเมืองจังหวัด
นำมาอบรมควัน
พระนครศรีอยุธยาครับผม
ที่เป็นกลิ่นนะคะ
มาในงานถนนคนเดินครับผมตอนนี้คนที่มาทำการหมู่หัวไปใส่
ค่ะเราดมดูนะคะ ค่ะ
เขาจะเมื่อ
เราอบทั้งหมด
เขาน่าจะโทรตามนะ
จากสูตรนี้9 ครั้งค่ะ
เดี๋ยวแท็กซี่แถวนี้ต้องใช้ยาอย่าง
9 ครั้งนะคะก็อีกประมาณ 1 วัน
ต่อจากคลิปเมื่อกี้นะครับผมเป็น EP 2ครับผม เริ่มจากจุดเดิมนะครับผมถนนคนเดิน
หลังจากนั้นกรอง
พอดีเมื่อกี้ครับมีจัดงานเขาเลยไปนะ
อบด้วยเทียนอบอีกประมาณ
เขาพาเขาแบบว่าเขาอยากหาแนวกินอยู่คนตาห้าก็ต้องถ่ายไปเรื่อยๆครับผม
หลังจากอบเทียนอบเสร็จก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายคือการนำแป้งมาผสมเราเรียกว่าแป้งร่ำค่ะเราจะใส่ชะมดเช็ดใส่พิมเสนใส่แป้ง แล้วก็รวมทั้งนำแป้งนั้นไปอบเครื่องสดก่อนคือดอกไม้สด แล้วก็นำมาผสมกับน้ำที่เราสั่งนะคะ
นะ
5-6 วันที่ผ่านมา ก็จะได้เป็น
อากาศดีครับผมต่างจังหวัดครับ
เนื้อหาไม่เหมือนกันอย่างแน่นอนนะคะแต่จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น
เขาจะยังไปเหยียบบ่เนี่ย
เดี๋ยววันนี้รอติดตามค่ะ จากละครชาตรีคณะณัฐมนต์ศิษย์คุณทองจังหวัดสมุทรสงคราม
เป็นความประณีตนะคะ และนี่เป็นสิ่งที่ แบบ
เดี๋ยวรอชมกันนะคะ
เ
สามารถชมกันสดๆ
ดี๋ยวพายางไปเบิ่งนะฮะ
แน่นอนนะคะ
ก็อยุธยาจริงๆแล้วจะเป็นธีมแบบว่า แต่งตัวแบบโบราณจังหน่อยนะแบบว่าสมัยก่อนนะครับนี่คือเขา
อดีตที่เป็นอาจารย์ที่วิทยาลัย เราทำชุดฝึกน้ำอบน้ำอบแป้งง่ามแล้วก็ ยาหม่องอะไรเนี่ยนะคะ
ถนนคนเดินคนกระหลายอยู่นะ
รวมชุดนี้ทั้งหมด 62 ตอนขอเชิญไปชมได้ World Wide Web ก็ เว็บไซต์นะคะ
โอ้อากาศ ร้านกับข้าวร้านอาหาร บรรยากาศดีแฮง นี่ครับสามารถมานั่งชมชิลๆ นั่งเรืออะไรวะเนี่ย
หอมแบบว่าละมุนละไมมากๆนะครับเรียกได้ว่าเป็น ผลิตภัณฑ์ที่ทำให้เราย้อนไปได้ด้วยเหมือนกันนะกลิ่นกาแฟหอมแบบนี้นะครับ
อากาศดีแฮงครับผม
อีกหนึ่ง
เดี๋ยวพาย่างไปทางไหนดีกว่า ไปใส่กันเนาะ
สวัสดีครับคุณพี่ครับ นะฮะ
ตอนนี้เขากำลังจัดเวทีกันอยู่นะเขาจะมีงาน
อ่าเดี๋ยว ให้พี่พูดถึงนะครับเรื่องของเรือนิดนึงครับเป็นมายังไงบ้างครับ
แต่ถ้าฝนบ่ตกนะ ท้องฟ้าก็โปร่งใสขึ้นอยู่
ก็ ในจุดบูธนี้จะจำลองเป็นเรือไทยพื้นบ้านทุกรูปแบบครับผม
เพราะฝนตกเช้าแล้ว
อ่าฮะ
ครับ แล้วก็ มันจะมีเป็นเรือพายเป็นเรือแจว
เขากำลังตั้งเวทีกันนะ
แล้วก็เป็นเรือบรรทุกเป็นเรือโดยสารแล้วก็
เบิ่งบรรยากาศโดยรอบ
เลยวันนี้ฝนตกไม่ได้เอามาก็เป็นเรือพระราชพิธีครับ
อ๋อคือมีเรือหลายรูปแบบแล้วก็มีหลายขนาดหลายไซส์ด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ครับ หลายขนาดครับผม
อ่าฮะอันนี้อันไหนไซส์เล็กสุดครับ
อันนี้เป็นไซส์เล็กสุดครับที่
อ๋อนี่นะครับคุณผู้ชมนะครับ
ครับ
บรรยากาศโดยรอบนะครับผม
ไซส์เล็กสุดของเราครับแล้วก็
อันนี้จะเป็นเรือจำเป็นเรือกระแชงครับเป็นเรือ
เดี๋ยว
เดิมจริงๆก็จะเป็นเรือบรรทุกข้าว
อ่า
ครับ
เป็นเหมือนเรือที่บรรทุกแบบว่าสินค้าอะไรอย่างนี้ด้วยไหม
เดี๋ยวโทรมาแล้วโทรมาแล้ว
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ฮัลโหลอยู่ไสเนี่ย
นะฮะ
นี่จะเป็นเรือ
อยู่ในงานอยู่ไสอยู่หน้าเวทีหม่องเขาอันนี้เนี่ย
สุวรรณวิจิตรก็คือแปลงมาจากเรือหางแมงป่อง อยู่ใน
อ่าฮะ
นี่ฮะ
ครับผม
เวทีที่เขาบอกไม่บอกไม่อยู่เนี่ย
แล้วใช้ไม้อะไรในการทำครับคุณพี่ ใช้ไม้สักทองใช่ไหมครับในการทำอ่าฮะแล้วอย่างตัวที่เป็นอันเนี้ยเป็นวัสดุจากอะไรเอ่ย
ฮะ ตอนนี้อยู่ไส
นี่เราไป
บ่ได้ยินเหรอ
ประยุกต์เอาตัวเสื่อ
อ่าฮะ
ที่ขายตามท้องตลาดมาใช้
อะไรเลย
อ๋อคือมองตอนแรกผมนึกว่าเป็นไม้ไผ่แต่จริงๆเป็นเสื่อใช่ไหมครับ
ถ้าเป็นลำใหญ่จะใช้
มองอะไรวะ
อ๋อถ้าเป็น
เป็นหวาย
อ๋อถ้าเป็นลำใหญ่จะเป็นหวายคุณผู้ชมนะครับนะฮะแต่ถ้าเป็นลำเล็กๆแบบนี้ก็จะเป็นเหมือนเสื่อเหมือนต้นกกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับที่เขาเอามาทอใช่ไหมฮะ
โอ้ เห็นแต่เด็กน้อยเสือเขียวนำวะ
นะฮะโอเคนะครับก็เป็นสินค้าที่เรียกได้ว่ามีความงดงามนะครับแล้วก็มีที่ที่ไปด้วยขอบคุณมากนะครับพี่ขอบคุณครับ
เบิ่ง รอบๆเบิ่งรอบๆเบิ่ง
ครับผมนะครับเอาล่ะนะครับเราไปต่อกันที่อีกหนึ่งบูธเชิญเลยครับน้องพลอยครับ
ค่ะเดี๋ยวเรามากันที่กิจกรรมสาธิตวิจิตรศิลป์ดอกบัวทองเหลืองนะคะสวัสดีค่ะ
โอเคโอเค เดี๋ยวย่างไป เนี่ย
สำหรับผลิตภัณฑ์ดอกบัวทองเหลืองนะคะ
โทรตามแล้ว เมืองข่าวเลยเห็นอยู่
ได้รับการต่อยอดนะคะ มาจากเครื่องประดับ
สัญลักษณ์แท่งน้ำสีฟ้า
จิวเวลรี่นะคะ
โอ้ยเห็นเลยคน
ก็พอดี มีความรู้ทางด้านเครื่องประดับจิวเวลรี่มาค่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้ซื้อตุ๊กตาของหมูแพม
เราก็เลยเอางานของแผ่นทองเหลือง
เบิ่งบรรยากาศนะบ่รู้ว่ากล่องสิสั่นบ่นะ
มาตีลายขึ้นรูปค่ะ
ค่ะ
ย่างไปทางใดดีฮะ
ความพิเศษของแผ่นทองเหลืองมันคืออะไรคะทำไมเราถึงต้องใช้แผ่นทองเหลืองมาขึ้นรูป
ค่ะ ปกตินะคะมันก็จะมีโลหะทองเหลืองนอกจากที่เงิน
โอ้
ค่ะ
คือทองเหลืองก็คือราคาคนไทยชอบนะคะรู้จัก
กุ้งตัวใหญ่
นะคะแล้วก็มีคุณค่า
กุ้งตัวใหญ่
ก็เลยแบบประมาณว่าคิดว่าเราจะควรจะเอาทองเหลืองมาถ้าเป็นแผ่นโลหะอลูมิเนียมมันก็จะดูไม่มีคุณค่าค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
เห็นแล้วนะแผงสีฟ้า
เพราะว่าแผ่นทองเหลืองนี่คือความหมายของเขาคือคนไทยเรารู้จักกันมาตั้งนานแล้วค่ะ
ค่ะใช่แล้วนะคะ
ของกินน้ำลายไหลน้ำลายไหล
การต่อยอดนะคะก็นำมาทำเป็นชุด
เดี๋ยวก๋วยจับยวน
รำดินแดนแห่งความร่มเย็นขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยค่ะ
วางองค์พระ
ก๋วยจับยวน
ค่ะ เอาไว้สำหรับขึ้นโต๊ะหมู่บูชาได้
บ่รู้ว่ากล่องสิสั่นแฮงบ่
หรือว่าคือวาง
เดี๋ยวต้องออก GoPro สักตัวแล้ว
หีบห่อ
ก็สวยเหมือนกันนะคะ
แล้วก็อย่างใบ สามารถจะวางเป็น ดอกไม้บูชาพระนะคะ หรือเราจะวางเป็น
สวัสดีค่ะ เมียเงอระอา อิดมอนบางขันหมาก รกรากไทยรามัน รือรั่นหลวงปู่ทอกลับ เอกรักษ์จุกโกะแกะนะคะ ก็สวัสดีค่ะ ในนามยุวชนไทยรามันวัดอัมพวันนะคะ ตำบลบางขันหมาก อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะคะ คนมอญนะคะ ไทยรามันหรือไทยมอญนะคะ ซึ่งอยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะคะ
ฟังเขาบอก
วันนี้ก็จะมา ลำปักขลายนะคะปักขลายก็คือเป็นความเชื่อนะคะ ทางพิธีกรรมของบ้านมอญนะคะ วันนี้ก็เป็นมาสาธิตนะคะมาสาธิตให้ท่านได้ชมกันนะคะเป็นการขับไล่สิ่งไม่ดีนะคะ
เมื่อกี้เห็นแท่งก็แท่งสีฟ้า พ่อแม่
ออกไปนะคะ ก็เป็นความเชื่อเป็นพิธีกรรมของบ้านมอญค่ะ ก็ชมกันได้เลยนะคะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวโทรถามอีกที อยู่ห้องไหนอ่ะ
บอกเลยว่า
เบิ่งบรรยากาศไหมเบิ่ง
นะครับที่ ถึงตั้งแต่นี้นะครับสุโขทัยอยุธยานะครับวันนี้ได้มาไล่เลียงนะครับแล้วก็ดูนะครับ
อยู่ริมน้ำบ่เนี่ย
อันนี้คือ
อยู่ฝั่งถนนหรืออยู่ฝั่งน้ำ
อันนี้คือที่เราเห็น
อ๋อฝั่งถนนโอเค
ค่อยๆทำ ทีละต้นทีละต้นไป
บรรยากาศ
อ๋อ
แล้วก็
อ๋อ
เน้นไว้ทางแบบว่าพื้นบ้านนะสมัยก่อนเขาแบบว่าอนุรักษ์กันนะ
อ่า ครับ อืม
เนี่ยเนาะ
ออกเค็มอันนี้จะออกหวาน มีรสชาติออกหวานนิดนึง
เขาน่าจะอยู่แถว
อ๋อ
แต่ถ้าใช่สาคู
ๆข้างหลังไอ้เฮ็ดเด็กหน่อยเสือเขียว
จะ ใส่ ไชโป๊แต่อันนี้จะไม่ใส่
อ๋อครับแล้วจริงๆแล้วเนี่ยที่มาที่ไปเนี่ยเห็นบอกว่าอันนี้เป็น
ค่ะ
ของกินร้านยังนะ
ฮะ ขออนุญาตทราบที่มาที่ไปของอาหารประเภทอาหารนี้นะฮะ
อันนี้จะอยู่ในกาบเขียนเครื่องคาวหวานของรัชกาลรัชกาลที่สอง
อ๋อ
ใช่ค่ะถ้าได้ โฟกัสทางด้าน
อ่าครับผม
เขาจะเขียนไว้ให้
อ่าฮะ
ทานเป็นของว่างค่ะ
ทำยากไหมคะสำหรับไส้ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างเอ่ย
โอเคครับผมบรรยากาศกับประมาณนะครับผมฝากกดไลค์กด
ไส้จะไม่ยากนะคะแต่ว่า
subscribe กดติดตามครับผม
ไส้จะประกอบไปด้วยหมูสับ
บ่มีอย่างไรบ่หัวกล่องมันสั่นแห้งบ่
ถั่ว
เดี๋ยวมีทุนมีทรัพย์อีกจังหน่อยเดี๋ยวจะออกกล่องโกโก้นะ
แล้วก็ปรุงรสด้วยสามเกลอสามเกลอนี่เป็นพระเอกของอาหารไทยเลยก็คือ
อะไร แน่ใจมากครับผมโอเคครับผมบ๊ายบายครับผม
ครับ
รากผักชีกระเทียมพริกไทยอ่า
อ่า รสชาติก็จะเข้มข้น